เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวตุ๊กกายนะครับ เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับ พอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เสียงมันก็ดังมากขึ้นนะครับ โอ้ ลำธาร สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในป่านะพื้นที่แถวนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ภูเขาหินปูนนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่ามีถ้ำอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะพาทุกคนนะครับ มาเดินหาถ้ำแล้วก็เราจะลองเข้าไปเดินในถ้ำกันนะครับ ไปสำรวจดูสิ่งมีชีวิตในถ้ำนะครับ ไปลุยกัน เส้นทางที่จะมาเข้าถ้ำนี้ก็ ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ โอ้ดูนี่ครับทุกคน นี่ก็คือกิ้งกือมังกรสีชมพูนะครับ เป็นกิ้งกือที่พบเจอตัวยากมากเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรามักจะเจอ กิ้งกือกลุ่มนี้ได้เฉพาะในพื้นที่ภูเขาหินปูนนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์ที่หายากมากเลยเหมือนกันนะครับ โอเค แต่นี่ก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายของเรานะครับ เราจะต้องไปที่ถ้ำแล้วก็ไปดูเจ้าแมงมุมโบราณนะครับ แมงมุมโบราณคือเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ โอเค เรามาถึงปากถ้ำแล้วนะครับ นี่ทุกคนมาดูครับ ดูนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะดิ่งนะครับ โอ้โห ถ้ำมันดูน่ากลัวพอสมควรนะครับ มันดูค่อนข้างที่จะลึกลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเดินให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็มีพวกใบบอนใบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแถวนี้ โอเค เรากำลังจะลงเข้าไปในถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตเอาไฟฉายก่อน เพราะว่า ในถ้ำเนี่ยมันมืดนะครับ ไปลุยกัน ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในถ้ำแล้วนะครับ แต่ดูทางลงสิครับ โอ้โหชันมากเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาลงไปได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆเดินลงไปนะครับ แล้วก็ไปสำรวจดูนะครับ เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้ตัวบึ้งเนี่ยมันเกาะอยู่ตามผนังนะครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปดูใกล้ๆนะครับ แถวนี้จะมีหรือเปล่า โอเค ไม่มีนะทางนี้น่าจะเป็นทางเดียวนะครับที่พอลงไปได้นะครับแต่มันชันมากเลยเราจะต้องระวังอย่างมาก ไปทางนี้น่าจะง่ายกว่า ตอนนี้นะผมเดินลงมานะผมมาเจอ ตัวอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นแมงมุมหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันตายแล้วนะครับแล้วก็มันขึ้นราเป็น เป็นราสีขาวๆนะผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีแมงมุมพเนจรถ้ำอยู่ตัวหนึ่งด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะ อ่า นี่นะครับก็ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราลงไปข้างล่างอีกนะครับเราน่าจะเจอสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินลงไปนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันชันมากแล้วก็ มีแต่โขดหินนะครับเราต้องระวังอย่างมากเลย ข้างในนี้นะครับมันก็จะ ค่อนข้างที่จะอับชื้นนะครับถึงแม้ว่า มันจะยังไม่ลึกมากนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเริ่มอึดอัดแล้วนะครับ แล้วก็บนพื้นนะครับมันก็เต็มไปด้วยขี้ค้างคาวทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ทุกคนมาดูนี่ครับ มามา ตากล้องเดินลงมาข้างล่างนี้หน่อยผมอยากให้ทุกคน มาดู สัตว์สิ่งนี้ครับนี่ นี่ครับหลังก้อนหินก้อนนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือจิ้งหรีดถ้ำนะครับหรือว่ากลุ่มจิ้งหรีดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มืดนะครับนี่เต็มไปหมดเลยนะครับจิ้งหรีดพวกนี้เนี่ยก็อาศัยกินน้ำแล้วก็อาศัยกินขี้ค้างคาวในถ้ำเป็นอาหารนะครับแล้วสัตว์พวกนี้เนี่ยหนวดของเขาเนี่ยจะยาวมากเลยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับหนวดของเขาเนี่ยจะยาวมากนะครับแล้วก็สาเหตุที่หนวดของเขายาวเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่มืดนะครับเขาก็จะใช้หนวดของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเรดาร์นะครับในการคลำหาพื้นที่ที่เขาจะเดินทางไปนะครับก็เลยทำให้หนวดของเขาเนี่ยจะยาวกว่าจิ้งหรีดปกติทั่วไปหลายเท่านะครับ เหมือนว่ามันจะมีทางเดินต่อไปข้างหน้านี้อีกนะครับเป็นอุโมงค์ยาวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปนะครับ แล้วแมงมุมที่เราตามหานะครับเขาบอกว่าจะอยู่ตามผนังถ้ำนะครับเดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินไปนะครับแล้ว มันอาจจะพรางตาดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องค่อยๆเดินส่องไปเลยนะครับ ค่อยๆครับทุกคนผมเจอตุ๊กกายตัวหนึ่งด้วยนะครับตุ๊กกายตุ๊กกายเห็นไหมฮะเห็นไหม วิ่งอยู่บนพื้นนะครับ ทุกคนมาดูนี่ครับ มาเลยครับมาใกล้ๆครับ เขียนไหมครับ อันนี้คือตัวตุ๊กกายนะครับ เป็นสัตว์ที่ คล้ายกับตุ๊กแกแล้วก็คล้ายกับจิ้งจกนะครับ แต่จะมีขนาดตัวใหญ่กว่าจิ้งจกนะครับ วิ่งมานี่แล้วนะอ๋อวิ่งไปนู่นแล้ว ผมอยากจะอธิบายเกี่ยวกับสัตว์ตัวนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค จับตัวได้แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็คือตัวตุ๊กกายนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าขาของเขานะครับอ่ะ นี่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  มือของตัวตุ๊กกายนะครับ มันจะไม่เหมือนกับมือของตุ๊กแกนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่ามือของเขาเนี่ยจะเป็นเล็บนะครับ แล้วเขาเนี่ยไม่สามารถปีนป่ายกระจกได้เหมือนกับ ตุ๊กแกนะครับ หรือว่าเขาเนี่ยไม่สามารถปีนป่ายพื้นที่ลื่นๆได้เหมือนกับตุ๊กแกนะครับ แต่มือของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อปีนป่ายผนังถ้ำนะครับ แล้วก็ปีนป่ายต้นไม้ซะมากกว่านะครับ เพราะว่ามือของเขาเนี่ยจะเป็นเล็บนะครับ แทนที่จะเป็นพังผืด แล้วก็ลวดลายของเขาเนี่ยก็จะดูก็จะดูแตกต่างจาก อ้าวงับมือผมเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เขาแค่ตกใจนะครับ แล้วก็เขาพยายามป้องกันตัวเองนะครับ โอเคเราไม่ว่ากัน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ นี่เห็นไหมครับว่าลวดลายของเขาเนี่ยก็จะดูคล้ายๆกับตุ๊กแกนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นตุ๊กแกนะครับ เขาเป็น สัตว์ตระกูลเดียวกับตุ๊กแก แต่เขามีชื่อว่าตุ๊กกายนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเรียกพวกมันว่าตุ๊กแกป่าก็ได้นะครับ อ้าวเฮ้ยปล่อย ปล่อยสิ ไม่ยอมปล่อยเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะครับ แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยนะครับ เพราะว่าเขาตกใจนะครับ โอเค นี่นะครับ เรามาดูส่วนหางกันบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ส่วนหางเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ อ่า เราจะสังเกตว่ามันไม่มีลายนะครับ เนื่องจากว่าหางของเขาเนี่ยเคยขาดมาก่อนนะครับ อาจจะโดนศัตรูหรือว่าอาจจะโดนตัวอะไรตามล่านะครับ แล้วก็เขาก็สลัดหางของเขาทิ้งนะครับ แล้วหางของเขาเนี่ยเพิ่งจะงอกใหม่นะครับ มันก็เลยทำให้หางของเขาเนี่ยไม่มีลายนะครับ ตุ๊กกายนะครับ ก็จะเป็นสัตว์กลุ่มเดียวกับจิ้งจกแล้วก็ตุ๊กแกนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีขนาดกลางๆนะครับ จะไม่มีขนาดตัวใหญ่เท่ากับตุ๊กแก แต่ก็จะมีขนาดตัวใหญ่กว่าจิ้งจกธรรมดาทั่วไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ อยู่ระหว่างกึ่งกลางจิ้งจกกับตุ๊กแกนะครับ โอเค ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้เจ้า ตัวตุ๊กกายมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมหวังว่าเราจะเจอสัตว์อะไรแปลกๆแบบนี้ในถ้ำอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่า ปล่อยให้เจ้าตัวตุ๊กกายได้ใช้ชีวิตอยู่ตามธรรมชาติต่อไป อ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหไวมากครับ วิ่งหายไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไป หาสัตว์ชนิดอื่นกันต่อดีกว่า ทุกคนมาดูนี่ครับ เรามาเจอแมงมุมพเนจรในถ้ำตัวใหญ่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ผมจะลองเอามือเทียบนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ แล้วก็แมงมุมเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับ ว่าแมงมุมทุกชนิดบนโลกนะครับ เป็น สัตว์ที่มีพิษนะครับ เพียงแต่ว่าบางชนิดเนี่ยเขี้ยวของเขาเนี่ยอาจจะเล็กมากนะครับ เขาอาจจะไม่สามารถที่จะกัดคนได้นะครับ แต่แมงมุมทุกชนิดนะครับ เป็นแมงมุมที่มีพิษนะครับ ด้านในนี้ครับผมแปลกใจมากเลยนะครับ ผมเจอหลายตัวละทุกคนลองสังเกตดูในซอกนะครับ มันจะมีตั๊กแตนตัวสีเขียวๆนะครับ อยู่ในซอกหินนะครับ ซึ่งผมเจอหลายตัวแล้วนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันคือตั๊กแตนอะไรนะครับ อยู่ๆทำไมมันถึงมาอยู่ในถ้ำได้นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มตั๊กแตนกินเนื้อนะครับ เพราะว่าถ้ามันกินพืชเนี่ยมันตายแน่นะครับ มันน่าจะเป็นตั๊กแตนที่กินเนื้อก็เลยอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับ แล้วก็อาศัยจับกินแมลงตัวเล็กๆ หรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆเป็นอาหารนะครับ เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับ ดังอยู่ทางนู้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งของถ้ำหรือว่ามันอาจจะเป็นเสียงน้ำเสียงอะไรก็ได้นะฮะดังอยู่ข้างใน หรืออาจจะเป็นเสียงค้างคาวบินก็ได้นะครับ แล้วมันสะท้อนออกมานะครับ โอ้ทุกคนมาดูนี่ครับ อันนี้สุดยอดเลย นี่เห็นไหมครับ แมงมุมนะครับ ซึ่งมันตายนะครับ แต่ในถ้ำเนี่ยมันมีความชื้นมากนะครับก็เลยทำให้ตัวแมงมุมเนี่ยขึ้นรานะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห อันนี้คือธรรมชาติจริงๆนะครับ คือตัวแมงมุมเนี่ยตายแล้วนะครับ แต่ด้วยความชื้นเนี่ยไม่มีอะไรมาทำร้ายซากของมันนะครับ ก็เลยทำให้เชื้อราเนี่ยเกาะกินตัวแมงมุมนะครับ แล้วก็งอกออกมาเป็นราแบบนี้นะครับ พอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ เสียงมันก็ดังมากขึ้นนะครับ แต่เหมือนกับว่าเสียงมันจะดังอยู่ด้านใต้นะครับ ไม่ได้ดังอยู่ตรงด้านบนนะครับ มันอาจจะเป็นเสียงน้ำหรือเสียงอะไรนะครับ โอ้ ลำธาร โอ้โห เป็นลำธารยาวเลยนะครับ นี่ โอ้โห ลำธารในถ้ำนะครับ ในถ้ำก็ยังมีลำธารอยู่นะครับ โอ้โห มันจะยาวไปโผล่ทะลุตรงไหนเนี่ย โอเค ผมว่านะครับ ถ้ำนี้เนี่ยน่าจะลึกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีลำธารมีอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราเดินตามลำธารไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะไปโผล่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนนะครับ ข้างบนนี้ก็ยังมีที่ให้เดินอยู่นะครับ แล้วถ้าเราเดินไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเดินตามลำธารเอานะครับ โอ้โห มีหินงอกหินย้อยเต็มเลยนะครับ ถ้ำในลักษณะแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าถ้ำที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะว่า หินงอกหินย้อยพวกนี้นะครับ มันค่อยๆเจริญเติบโตนะครับ จาก ตะกอนนะครับ เนื่องจากว่ามีน้ำไหลหยดลงมานะครับ ตะกอนก็ไหลมากับน้ำนะครับ แล้วก็ค่อยๆก่อตัวนะครับ เป็นหินงอกหินย้อยลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ำแบบนี้ถือว่าเป็นถ้ำที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ คือมันมีการเจริญเติบโต มันมีการงอกการ เติบโตของก้อนหินนะครับ เขาก็เลยเรียกว่าถ้ำที่มีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับ ทุกคนดูนี่ครับ เรามาเจอ ด้วงนะครับ อยู่ในถ้ำด้วย แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันคือด้วงอะไรนะครับ เฮ้ย มาอยู่ในถ้ำแบบนี้ได้ไงอ่ะ อาจจะโดนกระแสน้ำพัดมานะครับ แล้วก็มีมดกัดเต็มเลยนะครับ โอ้โห มันยังไม่ตายนะครับ แต่เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของธรรมชาตินะครับ เราจะปล่อยให้อยู่ในแบบของมันนะครับ โอเค ผมแค่แปลกใจนะครับว่าด้วงพวกนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นสัตว์ที่ อยู่ในพื้นที่แจ้งนะครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยมันมาอยู่ในถ้ำได้ยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เฮ้ย มาดูนี่ครับทุกคน มีแมลงสาบอยู่ในถ้ำด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของมันเนี่ยเป็นสีเหลืองเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในถ้ำเนี่ยสีของพวกมันเนี่ยแทบจะไม่มีผลอะไรกับชีวิตของพวกมันเลยนะครับ สัตว์โดยปกติในถ้ำเนี่ยมีหลายๆชนิดนะครับที่จะทำให้พวกมันเนี่ยตาบอดนะครับ ตั้งแต่กำเนิดเลย แล้วก็สีสันของพวกมันเนี่ยอาจจะเป็นตัวสีเหลืองหรือว่าเป็นตัวสีขาวไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับแมลงสาบ แต่มันตัวเล็กมากเลยนะครับ เรามาถึงทางตันแล้วนะครับ เหมือนว่าจะมีโพรงแล้วก็มี ทางไปต่อนะครับ แต่ มันแคบมากนะครับ เราจะไม่มุดไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยนะครับ เรามาแค่แบบว่าแต่งตัวชิวๆมานะครับ เราไม่ได้คิดว่าถ้ำมันจะเดินลำบากนะ โอเค ตรงนี้ตันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปแล้วก็เราจะลองเดินตามลำธารไปด้วยนะครับ ดูซิว่าในลำธารเนี่ยมันจะมีสัตว์หรือว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ เรามาเจอตั๊กแตนอีกแล้วนะครับอยู่ในรูนี่เห็นไหมฮะ ผมว่าน่าจะเป็นตั๊กแตนกินเนื้อจริงๆนั่นแหละครับ เป็นตั๊กแตนแต่อาศัยหลบอยู่ในรูนะครับ เห็นไหมครับมันกำลังทำความสะอาดตัวเองนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมืดสนิทเลยนะครับ แล้วมีตั๊กแตนมาอยู่ในนี้ได้ยังไง อ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ โอ้โหทุกคน มาดูนี่ครับ นี่เป็นเรื่องน่าแปลกมากเลยนะครับตั๊กแตน อยู่กันเป็นฝูงเลยนะครับในถ้ำนี่ครับมีแต่ตัวสีเขียวๆด้วยนะครับ โหเยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูสิครับ อยู่กันเยอะมากเลยนะครับ อัดอยู่ในซอกหินในรูนะครับ อ่ะ ถ้า ใครรู้นะครับว่ามันคือตั๊กแตนอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ ผมเองผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือตั๊กแตนอะไรนะครับแต่มันอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับแล้วก็พื้นที่แถวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ทุกคนดูนะครับว่ามันมืดขนาดไหนนะครับ อ่าแล้วพื้นที่แถวนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันไม่มีต้นหญ้าเลยนะครับเดี๋ยวเราลองปิดไฟกันดูนะครับอ่ะ ลองปิดไฟดู ปิดเลยกดปิดเลยกดทีนึง อ่า ดูนะครับว่ามันมืดขนาดไหนนะพื้นที่ในนี้เนี่ยคือมันมืดสนิทเลยนะครับ โอ้โหเป็นตั๊กแตนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มืดสนิทนะครับแล้วก็ อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าพวกมันเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่แบบนี้ได้ยังไงนะครับแล้วก็พวกมันเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารนะครับ คือเรื่องที่แปลกก็คือพื้นที่แถวนี้เนี่ยไม่มีต้นพืชนะครับไม่มี อะไรให้พวกมันกินเลยนะครับพวกมันน่าจะเป็นตั๊กแตนที่กินเนื้อเป็นอาหารนะครับก็เลยทำให้สามารถอยู่ในถ้ำได้นะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวกมันเนี่ยผสมพันธุ์กันยังไงแล้วก็วางไข่กันยังไงนะครับก็คงจะต้องปล่อยให้เป็นของ นักวิชาการต่อไปนะครับที่เขาจะมาติดตามชีวิตของตั๊กแตนพวกนี้นะครับที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับอันนี้ประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่มีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับที่น่าสนใจนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า นี่ทุกคนมาดูนะครับผมมาเจอแมลงสาบถ้ำตัวหนึ่งนะครับ สีสันของมันเนี่ยดูแปลกมากเลยนะครับนี่มันพยายามขู่นะครับพยายามกางปีกแล้วก็โชว์ต่อมสีเหลืองนะครับข้างลำตัวออกมานะครับ จริงๆแมลงสาบเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ารักนะครับสำหรับผมนะผมว่ามันดูแปลกๆดีนะครับนี่เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นแมลงสาบที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับแปลกมากเลย โอ้โหแมงสาบเพียบ นี่นะครับทุกคน มาดูกันใกล้ๆนะครับเมื่อเราพลิกแผ่นหินออกนะครับมันจะมีแมลงสาบนะครับอยู่ในถ้ำเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ โอ้โหมันกลมกลืนกับดินมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันดูกลมกลืนกับพื้นมากครับเราดูแทบไม่ออกเลยว่ามีแมลงสาบอยู่แถวนี้แต่จริงๆมีเยอะมากนะครับ นี่นี่ก็ใช่นะครับ นี่นี่ก็ใช่นะครับ แต่มันจะทำตัวนิ่งๆนะครับให้เหมือนกับ อ่าเป็นดินเป็นอะไรแบบนี้นะครับโอ้ใต้พื้นถ้ำก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสัตว์เลยนะครับจริงๆเนี่ยมันมีสัตว์เยอะแยะมากมายนะครับที่อาศัยอยู่พื้นที่บริเวณแถวนี้นะครับ ตรงนี้ลงไปค่อนข้างที่จะลึกนะครับเรามาถึงตรงลำธารแล้วนะครับเดี๋ยวผมอยากจะลองเดินลงไปสำรวจนิดนึงนะครับว่ามันจะมีปลาหรือว่ามีสัตว์ชนิดอื่นๆอยู่ใต้ลำธารนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ไหนๆก็มาแล้วนะครับผมก็ไม่อยากเสียเที่ยวนะครับอยากลองเดินสำรวจสักหน่อยนึงก็ยังดีนะครับเดี๋ยวผมจะโดดลงไป โอ้ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ลองไปเดินสำรวจตาม ลำธารนะครับข้างล่างนี้นะครับถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็น ขั้นบันไดเป็นชั้นน้ำตกนะครับแล้วก็ข้างในนู้นเนี่ยก็จะมีค้างคาวเป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับผมแค่ไปสำรวจแบบคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็ทางที่เข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะครับก็เลยทำให้ตากล้องของเราเนี่ยตามไปไม่ได้นะฮะน่าเสียดายนะครับไว้เป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราอาจจะเข้าไปสำรวจแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับว่าข้างในนั้นเนี่ยยังมีสัตว์อะไรอีกนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็น่าจะแค่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบเดินออกจากถ้ำนี้ไปแล้วนะครับตอนนี้เริ่มรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกนะครับไปละ